สวัสดีน้องๆ วันนี้อยู่กับพี่ในเกม Roblox Map All Star ซึ่งตัวที่พี่จะเอามารีวิวต่อจากคราวที่แล้วนั่นก็คือซีกเยเกอร์นั่นเอง และแน่นอนต้องมีฉากหัวหลุดในตำนานนะ อ่ะ มาดู damage กันดีกว่า เอเลน เอเลนแกนี่มันเกะกะจริงๆเลยอ่ะ อ่ะ มาดูว่าซีกเยเกอร์ทำอะไรได้บ้างดีกว่า ตะโกนว่ะ โอ้ นางใช้วิชาตะโกนแล้วก็มีตัวอะไรตกลงมา อ่า น่าจะนกแหละ อืม อย่าคิดมาก มาดู damage กันดีกว่า damage สองพัน ระยะ ห้าสิบสี่จุดห้า นะ แปด วินาทีต่อการโจมตี อัพเป็นขั้นที่หนึ่ง damage จะเป็น สี่พันหนึ่งร้อย นะ ที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลย พออัพเป็นขั้นที่สองนะ damage ก็จะเป็น หกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะ โดยประมาณนะ ระยะ ห้าสิบสี่จุดห้าแปด วิเหมือนเดิม อืม มันจะไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม จะตะโกนให้คอแหกตายเลยใช่ไหม ขั้นสามนะ damage เป็น แปดพันหกร้อยเจ็ด อืม ที่เหลือเหมือนเดิมเลย แหม เสียดายตังค์อ่ะ อัพเป็นขั้นที่สี่นะ damage อู้อู้อู้ damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะ ว้าว damage ขึ้นหลักหมื่นแล้วว่ะทุกคน ไม่ธรรมดานะ อ่ะ เรามาดูดีกว่าว่ามันเป็นนกหรือตัวอะไรนะที่มันกระโดดตกลงมานะ ตะโกนไปแล้วก็ อือหือ Titan วิปริตโง่ๆตกลงมาจากฟ้า <laughs> เฮ้ย เจ๋งว่ะ อ่า พออัพเป็นขั้นห้าเปลี่ยนท่าโจมตีแล้วนะ damage หมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าๆนะ ระยะ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า แปด วินาทีเหมือนเดิม แปลงร่างเป็นคิงคองยักษ์แล้วเคลี้ยงไปเลย Titan ลิงยักษ์ในตำนานนะ Titan ลิง อ่ะ มาดูดีกว่ามามันทำออกมาสวยหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย ดูอ่ะ เหมือนของจริงเลยอ่ะ พอแปลงร่างแล้วจะไม่กลับมาเป็นตัวเล็กแล้วนะ พี่ว่าดูดีกว่าเอเลนนะ อ่า ดูหน้า ดูหน้า หิวกล้วยแหละ น่าจะหิวกล้วย <laughs> เอ้ย ไม่ได้บูลลี่เด้อ อ่ะ พออัพเป็นขั้นที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย งั้นดูขั้นเจ็ดเลยละกันนะ ขั้นเจ็ดนะ damage สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด อะไรวะเนี่ย ระยะ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เหมือนเดิม แปดวิเหมือนเดิม อัพอีกทีก็คือตันแล้ว หุยหุยหุยดูนี่นะ พอตันแล้ว damage สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะ ที่เหลือเหมือนเดิมแหละ ประมาณนี้ แต่พี่เพิ่งสังเกตมาว่ามันมีปุ่มกดด้วย ดูเหมือนจะเป็น อ่า ตะโกนใช่ไหม ลองกดดูแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย เริ่มแล้ว โอ้ ตะโกนนะ ตะโกน ลิงยักษ์ตะโกน โอ้ อ่า แล้วดูเหมือนว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันจะมี Titan วิปริตวิ่งออกมาจากบ้านนะ อ่า คราวนี้มาถึงไฮไลท์กันบ้าง ไฮไลท์คราวนี้ก็คือนี่เลยเอเลนนะ สองตัวนี้จะต้องอยู่ด้วยกันนะ เอเลนนะอัพไม่เต็มก็ได้เว้ย น่าจะประมาณขั้นเจ็ดอะถึงจะสามารถใช้ท่าหัวหลุดได้นะ ประมาณขั้นเจ็ดนะทุกคน ดูดีๆนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองมาอัพให้ดูเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นขั้นเจ็ดจริงไหมนะ ตอนนี้ขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ด พออัพขั้นเจ็ดปุ๊บนะมันจะมีแถบเมนูโผล่ขึ้นมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้นะ เอาละฮะ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่จะต้องจารึกกันเลยทีเดียวฉากอนิเมะในตำนาน มาแล้ว โอ้โห โดนบังมิดเลยว่ะ ไม่เป็นไรน้องน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วล่ะ
Surprise, motherfucker.
ถ้าใครลงอีเวนต์นะ จะเห็นไอ้ตัวเนี้ยบ่อยมากเลย มาละ Titan กล้างปลาของเรา <laughs> โคตรเท่ แต่ว่ามันแอบน่ากลัว มันน่าขนลุกเหมือนกันนะ ดูมันมีตัวอะไรเดินออกมาแบบยั้วเยี้ยไปหมดอะ แบบโอ้ <laughs> อ่า นับถือคนทำเลยอะ นับ นับถือ นับถือนะ ดู Titan นี่สิ ตัวใหญ่มากเลย แต่หัวเล็ก ตาโบด้วย ว้าว อ่ะ พอกดใช้แล้วนะ มันก็จะกวาดล้างแมปแบบนี้เลย แล้วก็จะสร้าง damage ให้กับไอ้พวกลูกกระจอก ก็คือคีปนั่นแหละ เป็นตัวที่เป็น อ่า คนนิยมเอาไปลงอีเวนต์ จะเป็นตัวไม่ได้ต้องเป็นคู่ ไอ้คู่เนี้ย ตลอดเลยนะ ตลอด อ่า เรามาดูข้างในซี่โครงของเขา <laughs> กว้างมากเลยทุกคน เออ เนี่ย เท่ไหมเล่า เท่ไหมเล่า ทุกคนควรมีนะ เป็นตัวที่โกงใช้ได้เลยล่ะ ใช้ได้เลยล่ะ ว้าว เดี๋ยวพี่จะต้องไป up level ให้มันสูงกว่านี้แล้วนะ เพื่อเอามาใช้ลงอีเวนต์นั่นเอง ตอนนี้มันมีอีเวนต์นะทุกคน ทุกคนรู้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะรู้แล้วล่ะ <laughs> อ้าว วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณรูปภาพจากน้องออโต้นะ ฝากกดติดตามช่องพี่ด้วย ช่องพี่กำลังจะดังแล้ว แล้วถ้าเกิดพี่ดังขึ้นมาแล้วก็มาติดตามทีหลังพี่จะยิงนะบอกเลย <laughs> บ๊ายบาย